แม่งเอ้ยศูนย์ละบัดนี่แม่งเอ้ย โอเค สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้เราจะมาเล่น Minecraft ในซีรีส์เอาชีวิตรอดโลกมังกรนั่นเองนะครับ ซึ่ง ผมโกรธมาก ซึ่งผมอัดคลิปมา3รอบแล้วนะครับ รอบแรกไฟดับ รอบ2ไฟตก รอบ3แม่ง <laughs> กูยังอัดไปเลยไม่รู้ฮะ แม่งรวมร่างกับ Minecraft <laughs> Minecraft ผมเนี่ย มันกระตุกเล่นอะไรไม่ได้เลยนะฮะ แบบขุดอะไรมันก็ไม่มีของออกมานะครับ แล้วแค่นั้นไม่พอโปรแกรมอัดแม่งอัดออกมาแล้วไม่ได้ไฟล์อ่ะ เลยมา อันนี้เอาใหม่นะ อันนี้น่าจะต้องได้ละนะ อันนี้มอดที่ผมลงนะก็ดูเอาไปลงตามเอานะฮะ มอดมังกรมีไอแอนไฟกับ วอร์มรูสเนี่ย ตอนนี้ นี่อันนี้โวเก่านะ เรามาสร้างโวกันเดี๋ยว ดราก้อนโวนะครับ ขอตั้งชื่อแบบนี้แล้วกัน เอา difficulty เป็น normal ด้วยนะฮะ โอเค ถ้ามีเสียงลมหรือเสียงรบกวนอะไรก็ขออภัยด้วยนะครับ 100% แล้ว มาดูกันว่ารอบนี้จะเกิดไปโอมอะไร ไทก้าเหรอ แม่รอบที่แล้วเกิดสโนบีรอบนี้เกิดไทก้า โห ไอที่ อันนี้มอดแผนที่นะ waypoint เก่าที่ผม อันนี้ไว้ก็ save ไว้เนี่ย ยังอยู่นะตอกหน้าอีก นี่เป็นสมุดของ mod อเล็กม็อบนะครับ ซึ่งมันก็จะมี monster หลายตัวกิสแบร์โรลันเนอร์อะไรเงี้ยโอเค เรามาตัดไม้กันก่อนนะครับ อันนี้เป็นมี mod ด้วยนะครับ เป็น mod ชื่อว่า T Shop นะครับ ซึ่งเป็น mod แบบตัดไม้อะแบบเหมือนเราต้องตัดตรงลำต้นมันไปเรื่อยๆครับ ตัดตรงโคนมันไปเรื่อยๆ มันก็จะแบบหายไปทั้งต้นให้นะ เหมือน data pack ตัดไม้นั่นแหละครับ แต่ว่ามันจะเล่นยากกว่านะ ซึ่งก็ดีแล้วล่ะฮะ โอเค มันรู้สึกดีจังโอ้ว้าว เฮ้ย อยู่ แต่มันจะไม่น่าอยู่ถ้าเกิดมีตัวสัตว์ตัวแปลกๆสัตว์ประหลาดนี่อันนี้ปลาหมึกนะ ไม่ต้องตกใจนะ มันเป็น resource pack นะต้นใหญ่ โอเค เรามี biome อะไรใกล้ๆ มีบ่อลาวาด้วย ตอนนี้นะเรา เจ็บคอมากเลยผมเป็นหวัดไม่ได้เป็นโควิดนะ ไปนี่แหละ หาเนี่ย นี่ เป็นไบโอมแบบไทก้าเนาะไทก้าไอ giant tree taiga ผม save ไว้ก่อนดีกว่านะครับ เตรียมตาลดิ สีทองก็ได้ เราจะ save biome ไว้ตลอดนะ เพราะว่าผมเนี่ย เป็นคนชอบสำรวจนะครับเวลาเล่นนะ ไม่ได้แบบเป็นสาย แบบเขาเรียกอะไร ทั้งบ้านไม่ได้เป็นสาย เรื่องเจอหมี grizzly นะฮะ มันต้องใช้ผึ้งในการ tame นะมัน tame ได้แต่ว่า อย่าเพิ่ง tame ดีกว่านะเพราะถ้าเราเผลอไปตีมันมันก็เอาเรื่องอยู่นะ เดี๋ยวก็โหดอยู่นะ พักพวกก่อน นี่มันมากับลูกมันด้วย อุ้ยเอาแฮเอียนี่หาเรื่อง โอ้โหผมวิ่งแล้ว แล้วปกติมันไม่ตีเราแม่หรอ หรือเราไปอยู่ใกล้มันเลยตีเรา เป็นไปได้ น่าโดนสภาพ มันเลือดเท่าไหร่วะโอ้50เลยเหรอ เดี๋ยวเจออ๋อเขาดาบกัน ก่อนนะ แรกๆขุดหินให้ได้สัก20ก้อนนะ ก็จะขุดแบบ3บล็อกนี้ไปนะมันจะได้ หินเยอะๆแล้วก็ แบบมันเวลาลงอะไรเงี้ยเวลาขึ้นลงมันจะได้แบบไม่รำคาญหัวด้วยนะใครที่เล่น Minecraft มานานก็จะรู้นะว่าการที่ขุดแบบไม่ใช่3บล็อกอะขุดแบบ2บล็อกแบบแค่เนี้ยนะแบบแค่นี้ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บเวลาลงมันจะรำคาญนะมันจะรำคาญ นะ นะ อันนี้เราดูตรงข้างใต้ได้นะว่ามีอะไรบ้าง ไม่เจอเหมืองใหญ่อะแต่อาจจะมีเลวีนนะเดี๋ยว ขึ้นไปก่อน โอเค นี่เดี๋ยวได้กินเนื้อหมี <laughs> เอาอยู่ไหนล่ะ เฮ้ย เจอกูเจอกู โอเค เราคว้าครับก่อนนะขวาน โอเค ครับดาบก่อน นี่ครับ pickaxe นะฮะ พาเป็น รีเฟอร์แนนซ์โอเค เดี๋ยวเราเก็บของก่อนนะ โอเค อ้าว ตัดไม้ตัดไม้ตัดไม้ไม้ใหญ่ ตัดนานไหมวะอยากรู้ ใช้เวลาตัดกี่ปีถึงจะเสร็จเนี่ย จะมีต่อนะจำได้นี่ ให้แม่งมีต่อ ทางต้นเลยทางต้นเลย จะทางต้นให้ไหมวะเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยได้ได้ได้ มาหมี อู้มันแรงมันแรงเกินมันแรงเกินมันแรงพูด ตีแรงมากเลยอ่ะ เฮ้ยผมได้ยินเสียงซอมบี้แบบผู้ชม ไม่เป็นไรนะ <laughs> ไม่น่าห้ามเลยทีพีได้ อะไรอ่ะ อ๋อ อ๋อมันเราไม่มี OP นะครับ ต้องเปิด Open to LAN อ่ะแต่ไม่เป็นไร ไม่ใช้นะ มาตีแล้วก่อนนะเลยตีมันคืนนะฮะ ไม่มีเหมืองด้วย เราเก็บของก่อน ทำไมซอมบี้มาเกิดอ่ะ Monster Hunter ด้วย ทำไมซอมบี้มันเกิดแถวเนี้ยผมอยากรู้ แปลกว่ะ ไม่อยากฆ่าหมีมากเลยเพราะว่ามันแค้น <laughs> มันแค้นแค้นฝังดุนเอ้ยไม่ใช่แค้นฝังหุ่น รู้สึกถึงความ เกรงขาม รู้สึกถึงความโหดโหดร้าย ลูกมันก็เลือด50นะฮะ เดี๋ยวเจอกูแน่เดี๋ยวเจอกูแน่ ไม่เลี้ยงหรอกตัวเนี้ย ตัวนี้ไม่เลี้ยงหรอกเปิดติดกันแล้วไม่เลี้ยงหรอก ผมจะเลี้ยงให้ได้ทุกตัวในเกมเลยนะ ตัดไม้ไปก่อนนะ ช่วงแรกๆก็อาจจะออกสำรวจก่อนนะ สำรวจพื้นที่ต่างๆ โอ้โหไปขุดดินเนาะไม่น่ามองทางอื่นเลย รู้สึกคุ้มมากนะที่เกิดมาไทก้าเนี่ย แต่มันก็แย่อย่างหนึ่งคือมันไม่ค่อยมีอาหารนะดิ มีแต่ปลานี่แหละอาหาร โคตรเยอะโอ้ เผาได้ไหม เผาไม่ได้หรอทำไมอ่ะ ไม่รู้นะฮะ เราเอาไม้ไปเผาก่อน เอามันกินไม่ได้อะเอ้าเอามาทำไม หาเรื่องอีกแล้วไอ้นินจาหาเรื่องอีกแล้ว เออเออเออ เรียบร้อย ฮ่าฮ่าฆ่าได้ เป็นเส้นผมนะ เฮ้ยลูกมันก็ตีว่ะลูกมันก็เอาเรื่องว่ะโอ้มันตีเนี่ยมันหนี อุ้ยมันวิ่งโคตรไว ปรับ speed เท่าไหร่เนี่ย ตายนะพ่อแกไปซะ อย่าหาว่าผมเป็นคนโหดร้ายเลยนะมันไม่บาปนะฆ่าอะไรในเกมเนี่ย นะ <laughs> จะโดนน้ำมาไหมเนี่ยไม่น่าโดนหรอก โอเค มัน โอ้ทำพวกนี้ได้นะ เดี๋ยวเราหาอาหารก่อนดีกว่า ปลาหมึกมันกินไม่ได้นะ ไม่รู้พวกนี้กินได้หรือเปล่า ปลาปกติก็ไม่เกิดให้เลยเนาะ วัดนี่ ไม่ค่อยเจอไบโอมนี้เลยนะเวลาเล่นเนี่ย พวกนี้กินได้ไหมเดี๋ยว พวกนี้กินได้เออ เดี๋ยวเอาไปเผาก่อนนะ ตอนนี้คืออยากเจอหมู่บ้านอะไม่ก็แกะมากเลย โอเคเดี๋ยวเรามาเผาก่อน เจ้าตัวนี้เผาได้ไหม ไม่ได้ ตัวที่มันกินได้จะเผาได้ไหมเนี่ยไม่ได้หรอคือไม่ได้สักตัวเลย อ๋อมันไม่ได้เลยหรอ เกินโอ้โหปีศาจกลับมาไม่เป็นไรครับกินสดได้อย่างเดียว อร่อยเลย เพิ่มโคตรน้อยอ่ะ เพิ่มน้อยเกิน โอ้จะมืดแล้วเนี่ย ต้องรับมือกับค่ำคืนสุดแสนจะอันตรายนะ โอเคตัดกันตัดกัน ให้ได้เยอะๆก่อนนะไม้เนี่ย เราอาจจะต้องสร้างบ้านที่ไบโอมนี้เนี่ยผมไม่อยากสร้างที่ไบโอมเนี่ย คือมันแบบมันไม่น่าอยู่อ่ะ มันรกร้างนะ ว่าผมอยากสร้างบ้านในธีมป่าแต่มันไม่ใช่ป่าแบบนี้นะ เป็นป่า jungle เออ โอเคแล้วเดี๋ยวเราวิ่ง กันเลยก่อน อ๋อโอ้นึกว่าคนโอ้โห เดี๋ยวเราวิ่งกลับก่อน คลิปมันนานเหรอวะ คลิปสัก20 นาทีนะ มาดิ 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 มา เนื้อซอมบี้กินได้นะฮะ แค่ติด hunger เองเอา แล้วทำไมมันทำไม่ได้อะทำได้ดิ ป้าอยู่ทำไมทำไม่ได้วะเนี่ย ผมวางผิดก็ไม่รู้นะ เสียง ผมจะโดนมันฆ่าแน่เลยแต่ว่า เทพฮะโทษทีข้าน้อยคือเทพเจ้า มีเห็ดแดงไหมจะทำซุปเห็ด ไม่มีเห็ดแดงมีแต่ไอ้ skeleton โอ้โห แดงเกิน โอ้โหมันมาตรงข้างหน้าผมแตกพูดเลยผมแตก เออมันตีกันแล้วมันตีกันแล้วเออนั่งงี้ดิ ไม่อยากเล่น Minecraft เลย โอ้มันตายบ่อยอ่ะ เปิดทีพีได้ไหมเนี่ย ทำไมผมต้องตายในคืนแรกๆด้วยวะผมเล่นไม่ safe เลย ดูดิ ไม่เจออาหารเลยเว้ยทุกคน คือ แบบปลามันไม่นับเป็นอาหารนะ ถ้าผมเจออาหารมันอาจจะสู้ได้นะเพราะว่ามัน คือไม่มีเลือดอ่ะเข้าใจปะ ไม่มีเลือด ไอ้ monster พวกนั้นก็ respawn แล้ว โอเค จัดของก่อนครับ พวกนี้เก็บไว้ในตัวก่อน ผมต้องเดินทางออกจาก biome นี้แล้วนะฮะไม่ได้อะ ชอบเลย โอ้โหโอ้โห เอ้ย มันอะไรเนี่ย ไม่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 นะไม่ ทำไมมันยากอะทำไมมันรู้สึกยากแปลกๆ ผมไม่มีอาหารนะ เนี่ย มีเหมือง โอเค เราต้องย้ายแล้วครับ อยู่ไม่ได้แล้ว ขอไม้กลับก่อน ขอไม้ด้วย ไหนๆก็จะย้ายแล้ว ขอไม้อีก เจอหมู่บ้านผมก็จะ อยู่หมู่บ้านนั่นแหละฮะ คือผมคิดว่าอาจจะสร้างเป็นอาณาจักรนะฮะ อาณาจักรมังกรอะไรเงี้ย แต่ว่ายังไม่เจอมังกรสักตัวเลย แล้วผมตายอีกแล้ว ผมตายแน่เลย ไม่เจอแกะเลย โอ้ย ขออย่างเดียวอย่าเจอ skeleton ถ้า skeleton มันยิงได้ ตัวอื่นยิงไม่ได้ มาครับตามทาง ผมเจอแต่ผมต้องหลบนะ โอ้ ทำไมมันยากจังวะเฮ้ย เล่นมา เริ่มใหม่เลยเนี่ย โอ้ย มาทางนี้แต่แรกก็น่าจะดี ผมว่าผมมาทางนี้แต่แรกอะดีนะ ต้องไปเอาของก่อน เฮ้ย เมื่อไหร่เช้าวะ เวลาในเกมมันช่างผ่าน ต้นไม้ ผมไม่ค่อยได้มองจอนะ เพราะว่าผม ไม่ได้อยู่ห้องคนเดียวนะครับ ดูน้อง <laughs> ตายกี่ที่แล้วเนี่ย อยากให้ทีพีไปได้มากเลย แต่ว่าไม่เอามันจะโกง ตายในคลิปแรกอ่ะ พี่ดูดิ คือปัญหาหลักตอนนี้คือไม่มีอาหารไง ของครบเหรอ ของครบแหละ ผมเดินต่อไป เดินหันหลังดิครับ เดินต่อไปไม่ได้หรอก เราต้องออกจากไบโอมนี้กัน นะครับ โอเค ถ้ามีเสียงรบกวนขออภัยนะครับ Shopee แจ้งเตือนในโทรศัพท์ <laughs> ไม่สนนะวิ่งอย่างเดียวจังหวะนี้ เดี๋ยวนะ ไม่รู้สึกของหายว่ะ ผมหมีมันหายไม่เป็นไร เฮ้ยในที่สุดก็เจออาหาร ตัวทำไมแม่ง นี่ปลูกดิ จะไปปลูกนะ ในที่สุดเราก็เจออาหารคุณผู้ชม แล้วก็ช่วยเราได้ เจอหมา มีกระดูกนะ ได้ คนคุ้มครองแล้วนะเราได้หมาแล้ว ต้องงี้ดิ เราจะตายเยอะแต่เราก็มีอะไรเป็นใจให้นะ เจออาหารแล้วเจอไก่แล้ว ว่าตอนคืนเนี่ย ไม่เยอะเจอวัวด้วย เอ้ย มาแมงมุมมาดิมาดิมาดิอุ้ย คือกลัวตีแล้วมันโดนหมาตัวเองอะ แมงมุมขยุ่มหลังคา บอกเลยว่าโดน ได้สไปเดอร์อายมากิน <laughs> กินหมดนะ คือติดพิษมันไม่ถึงตายหรอกนะ โอเคได้อาหารมาแล้ว ได้หมาเลือดไม่ลดด้วย ถ้าเลือดลดแล้วก็มีเนื้อซอมบี้ให้มันนะ เน่าแหละ มีกระดูกอีกไหมอะอยากได้หมา2ตัวเลยเอามาแบบเลี้ยงนะให้มันผสมพันธุ์กัน นะอุ้ยหมา Enderman เมื่อกี้ <laughs> หมาวับได้นะ Enderman พูดปุ๊บมาปั๊บ วางนี่ก่อน เอาเนื้อวัวโอ้ยในที่สุดเราก็จะมีเนื้อกินแล้ว โอเค ไม่เคยได้เจอแอปเปิลแล้วดีใจขนาดเนี้ย เก็บตัดไม้ก่อนนะ ไม้จำเป็นมากนะช่วงแรกๆนะครับ แต่ช่วงหลังไม่ค่อยจำเป็นแล้วนะ ถ้าเราแบบสร้างบ้านอะไรแล้ว โอเค ยัง นี่ นั่งไว้ก่อน โอเค เรายังไม่สร้างอะไรตรงนี้เอ้ยสร้างอะไรก็ได้เอ้ยเดี๋ยวผมรู้สึก ทำไมซีดมันคุ้นๆอ่ะแต่มัน ว่าผมเล่นไม่ใช่แบบนี้ เหมือนซีดชิวๆครับเลย นะเหมือนจัดเอ้ยโอ้โหเหมือนจัด เหมือนไอ้บ้านที่ภูสร้างทำไมเหมือนจังวะ คือไบโอมสแวมก็ดีนะครับเดี๋ยวเรา save ไปก่อน นี่เป็นไบโอมภูเขาเนาะ โอเค ภาษาไทยดีกว่าเขียนอังกฤษไม่เก่ง ภูไทย <laughs> ภูไทยเฉยภูเขา โอเค เราเจอแมงวันนะก็ กินได้ใช่ไหม หนอนแมลงเอ้ยหรือว่ามัน ทำอะไรได้นะมันจะ drop หนอนแมลงนะ <laughs> โคตรน่าเกลียด นี่ไง แบกก๊อต สามารถทำ crimson mosquito larva ได้ จำไม่ผิดตัวนี้มันอยู่ในนรกนะฮะไอ้ crimson mosquito เนี่ย นี่เจอวัวสวัสดีเพื่อนสวัสดี วัวบอกไม่อยากเป็นเพื่อนมึง พาเรียบนะ โอเค เฮ้ยเจอหมู แหล่งอาหาร แหล่งอาหารชั้นดี เจอหมู่บ้านอ่ะ เฮ้ยเอ้ยอะไรอ่ะอ๋อไม่โอ้โห สุสานเดี๋ยวเรา ไปบุกสุสานกัน <laughs> เราเจอสุสานคุณผู้ชมอันนี้เอ้ยอันนี้มังกรรูอะไร มันอ่านว่ารูเตลเกอร์มันใช้ไข่นะใช้ไข่ในการเทียมนะ โอเค ยังไม่มีไข่ไม่เป็นไร นะครับ เราถ้า เราอยู่ในไบโอมนี้มีโอกาสเจอเจ้าโอเวอร์โวเด็กนะครับซึ่งมันเป็นตัวที่ค่อนข้างน่ากลัวนะครับแต่ว่าถ้าจับได้มันก็จะ น่ารักนะ เราเจอแกะนะเมื่อกี้ผมเห็น เนี่ยแกะ 3ตัวแต่มันเป็นลูกอะ ขนแกะ ของในตัวก็จะเต็มแล้วนะ เจอไก่เจอไก่ ตอนนี้อยู่ในช่วงไอ้นินค่าเรียบนะฮะเดี๋ยวสุสานค่อยมาบุกแล้วกันนะฮะ เห็นสุสานไหม ไปไหน จะเหมือนแบบอะไรสักอย่าง ของเต็มทิ้งอะไรดี ขนไก่ยังไม่ต้องนะ เดี๋ยวค่อยคราฟแอโร่นะฮะมันยังไม่ได้ใช้หรอกธนูอะนะ โอเคเรา ก็ จะสร้างบ้านอยู่แถวนี้ละกันนะครับ คิดว่าถ้าสร้างบ้านแถวนี้น่าจะดีนะอันนี้เป็นแร่อะไรแร่ copper หรือเปล่าแร่อะไร คือแร่ copper ใช่แร่ copper ore โอเค เดี๋ยวผมคิดว่าเราจะสร้างบ้านอยู่ในบริเวณภูเขานะ กดขึ้นก่อน ดีไหมสร้างบ้านบริเวณภูเขาดีไหม หรือยังไงดี มันเป็นอะไรอะหัวหมู เดี๋ยวผมว่าสร้างบ้านตรงนั้นดีกว่านะมันน่าสร้างมากกว่า น่าสร้างมากกว่าเดี๋ยวเราจะสร้างบ้านในบริเวณตรงนั้นนะคะผม นะ เจอฐานเดี๋ยวค่อยขุดอันนี้เป็นมอดนะฮะ ขุดแล้วมันจะได้เยอะๆ เดี๋ยวกลับบ้านก่อน ไม่ใช่กลับบ้านสิกลับไปหาเตาเผาก่อนนะฮะ มันอยู่ไหนวะเฮ้ยลืมไม่ได้ นี่ไงหมาเรา ไอ้ ได้ยังได้เนื้อแล้ว ของเต็ม ของเยอะจัดๆเลย ทิ้งอะไรดีอะ โอเคทุกคนผมว่า part นี้เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผมก็ เจอกันใหม่คลิปหน้าผม ก็เดี๋ยวเราดูกันนะครับว่าคลิปหน้าผมจะทำอะไรโอเคบ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ